สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจาประกาศ พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้แปลงสัญชาติเป็นไทย สองร้อยสิบเอ็ด ราย ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศกระทรวงมหาดไทย พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้แปลงสัญชาติเป็นไทย จำนวน สองร้อยสิบเอ็ด ราย เผยรายชื่อทั้งหมด วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้แปลงสัญชาติเป็นไทย จำนวน สองร้อยสิบเอ็ด ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า หนึ่ง นายโหยงชวนชุง อยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งหกทับสาม บ้านกลาง แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร สอง นายยื่อจงเฉิน อยู่บ้านเลขที่ สามสี่เก้าทับแปดหกห้า ถนนพระรามเก้า แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร สาม นายชูชิงเยีย อยู่บ้านเลขที่ สามห้าศูนย์ทับหนึ่งสามหนึ่ง ซอยพระรามที่สาม ซอยเจ็ดสิบเอ็ด แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร สี่ นางสาวทกรเยีย อยู่บ้านเลขที่ สามห้าศูนย์ทับหนึ่งสามหนึ่ง ซอยพระรามที่สาม ซอยเจ็ดสิบเอ็ด แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ห้า เด็กชายทยศ เยี่ย อยู่บ้านเลขที่ สามห้าศูนย์ทับหนึ่งสามหนึ่ง ซอยพระรามที่สาม ซอยเจ็ดสิบเอ็ด แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร หก นายมาเฮนดากุมารเจน อยู่บ้านเลขที่ เก้าหนึ่งเก้าทับห้าศูนย์ ถนนสีลม แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เจ็ด นายจานซู อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสองห้าทับสี่หนึ่งศูนย์ ถนนอนามัยงามเจริญ แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร แปด นายไปชงชัย อยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งสอง ซอยดำเนินกลางเหนือ แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เก้า นายกุยหวาง อยู่บ้านเลขที่ แปดสองสองทับสามเก้าสาม ถนนริมคลองสามเสน แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร สิบ นายหลิวหนาน หวงฟู อยู่บ้านเลขที่ แปดแปดสองทับสามเก้าสาม ถนนริมคลองสามเสน แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ